อ่านะคะ Hello everyone นะคะ เราจะ teach ครูจะ teach นะคะ about ความหลากหลายของพืชนะคะ ความหลากหลายของพืช diversity นะคะ diversity นะคะ diversity ก็คือความหลากหลายนะคะ นักเรียนคงจะเรียนไปแล้วเกี่ยวกับกลุ่มของพืชนะคะว่าพืชแบ่งออกเป็นสามกลุ่มนะคะ นักเรียนบางคนส่วนใหญ่ตอบถูกเก่งมากนะคะ คราวนี้เรามาจะมาดูความหลากหลายของพืชกันนะคะ ซึ่งนักวิทยาศาสตร์ได้จัดกลุ่มพืชออกเป็นสองกลุ่มนะคะ โดยใช้ลักษณะของดอกได้แก่พืชดอกและพืชไม่มีดอกนะคะ โดยใช้ลักษณะเกณฑ์นะคะ คือพืชใบเลี้ยงเดี่ยว แล้วก็พืชใบเลี้ยงคู่ด้วยนะคะ อ่ะก่อนอื่นเรามาดูพืชดอกนะคะ flowering พืชดอก flowering นะคะ พืชดอกหมายถึงพืชที่เจริญเติบโตเต็มที่แล้วนะคะ จะมีดอกให้เห็น พืชดอกจัดเป็นพืชชั้นสูงที่มีอวัยวะต่างๆครบส่วนได้แก่ ราก ลำต้น ใบ ตา ดอก และเมล็ดนะคะ เมล็ดเนี่ยมีไว้เพื่อขยายพันธุ์นะคะ พืชดอกมีอยู่ทั่วไปหลายชนิดนะทั้งอยู่บนบกในน้ำนะคะ ถ้าพืชบนบกก็ได้แก่มะม่วงชบากุหลาบ มะเขือ มะขาม มะพร้าว ฟักทองนะคะ มะละกอ มะลิ มะกอกที่นักเรียนเคยเห็นกันนะคะ พืชดอกในน้ำก็คือ บัว สัตวา ผักตบชวา ผักกระเฉดจอกและแหน่นะคะ นักเรียน อ่าอันนี้เรามาดูลักษณะใบกันเลยนะคะ พืชมีดอกเนี่ยจะมีกลีบดอกสีสันสวยงามและมีกลิ่นหอม เอาไว้ทำอะไรคะน้องเพลง พืชมีสีสันสวยงามเอาไว้ทำอะไรคะน้องเพลง อ่ะใครตอบก็ได้ถ้าไม่ใช่น้องเพลงใครเอ่ยอ๋อไพลอตพืชอ่าทำไมพืชดอกถึงมีหลายสีเพื่ออะไรคะลูกล่ออะไรมาตอมเอ่ยช่วยเพื่อนได้นะคะ
ล่อแมลง
ล่อแมลง
โอ้โหเอาไปคนละห้าคะแนนเก่งมากพร้อมกันเลยนะคะ ล่อแมลงให้มาผสมเกสร เมื่อแมลงเนี่ยไปกระโดดใส่ดอกต่างๆ ก็เป็นการถ่ายละอองเรณูไปด้วย เพราะว่าละอองเรณูติดที่ปีกที่ขาของแมลงนะคะทำให้พืชดอกเนี่ยกระจายไปทุกที่นะสืบพันธุ์ไปนะคะ ต่อไปนะคะเราไปดูพืชไร้ดอกกันบ้าง non flowering นะคะ non flowering ก็คือพืชไร้ดอก หรือพืชชั้นต่ำนั่นเอง เป็นพืชที่มีส่วนประกอบไม่ครบทำให้ไม่มีดอกแม้ว่าจะเจริญเติบโตเต็มที่แล้วนะคะ พวกนี้จะไม่มีดอกสำหรับใช้ในการสืบพันธุ์จัดเป็นพืชชั้นต่ำแต่จะมีสปอร์สปอร์อยู่ตรงไหนลูกรู้จักสปอร์พืชไหมสปอร์นะคะ จะมีการสร้างสปอร์ใต้ใบนะคะ แล้วว่าสปอร์ปลิวไปที่ต่างๆเนี่ย จะเกิดเป็นต้นใหม่นะคะ เช่น มอส เฟิร์น สน ปง ชายผ้าสีดา ผักกูด ผักแว่น นะคะ กระแตไต่ไม้นะคะ อื่นๆอีกมากมายนะคะ เอ่อ นักเรียนเคยเห็น มอสไหมคะ อุ๋งอิงเคยเห็นมอสไหมลูก เคยเห็นมอสไหม ใครเคยเห็นมอสคะ มอสเป็นลักษณะสีอะไร อ่าไพลอตเก่งมาก มอสสีอะไรลูก มีสีอะไรเอ่ย
สีเขียว
สีเขียวจริงๆอ่าไปดูที่ว่าไพลอตพูดถูกไหม นี่ไงเก่งมาก อ่ามอสเป็นลักษณะสีเขียวเป็นพรม ใครเคยเหยียบใครอ่าใครเคยเหยียบอันนี้บ้าง มอสบ้างยกมือสิ Show hand please อ่าลักษณะมันจะนุ่มๆนะคะ มอสเนี่ยเป็นพืช อยู่ในน้ำแต่วิวัฒนาการขึ้นมาบนบก เป็นพืชที่เกิดขึ้นมานะคะ อันดับแรกเลยนะคะ ซึ่งมีแต่รากกับใบใช่นะอ่ะพืชไร้ดอกบางชนิดกินได้
ใบ
เช่นอะไรบ้างคะ บางชนิดกินได้อ่ะช่วยกันตอบหน่อยเร็ว พืชไร้ดอกบางชนิดทานได้ ใครเคยทานบ้างหรือเห็นคุณพ่อคุณแม่ปู่ย่าตายายทาน
ผักแว่นผักกูด
เก่งมาก เอาไปสิบคะแนน ผักแว่น ผักกูดนะคะ สนกระโปรงกินได้ไหมลูก สนกระโปรงกินได้ไหมคะ กินได้ไหมไพลอต ไม่ได้ มันแข็ง มันไม่ใช่อาหารนะใช่ไหมคะ เอาไว้ตกแต่งสถานที่นะคะ ต่างๆให้สวยงามนะคะ กินได้เป็นบางชนิดเท่านั้น อ่า ต่อไปนะคะนี่เมื่อกี้นี่คือพืช เอ่อ มีดอกและไม่มีดอก ต่อไปมาดูลักษณะพืชใบเลี้ยงเดี่ยว แล้วก็พืชใบเลี้ยงคู่บ้างนะคะ พืชใบเลี้ยงเดี่ยว นะคะ หรือ monocotyledon นะคะ monocotyledon เนี่ยเป็นพืชที่มีใบแรกแทงออกมาจากเมล็ดนะคะ มีใบเดียว มีการเจริญเติบโตขึ้น และก็จะเห็นลำต้นเป็นข้อป้องนะคะ อย่างชัดเจนรากของเขาก็จะเป็น ฝอยๆตามภาพเนี่ยเห็นไหมนักเรียน อ่ะ รากจะเป็นฝอยกระจุกรวมกันแบบนี้นะคะ ลำต้นเห็นข้อป้องชัดเจน เราก็จะเห็นไอ้วงกลม วงกลมเป็น circle เล็กๆนักเรียนเห็นไหม อันนี้คือท่อลำเลียงน้ำแล้วก็ท่อลำเลียงอาหารไซเลมโฟเอมนั่นเองนะคะ อันนี้เส้นใบของพืชใบเลี้ยงเดี่ยวมันจะเป็นเส้นตรงเห็นไหมคะ เห็นไหมลูก อ่ะ เส้นตรงเวลาฉีกออกมาเนี่ยจะเป็นเส้นตรงเลยนะคะ จะไม่หยัก เราเรียกว่าเส้นใบแบบขนาน เราไปดูพืชกันเลยนะคะ พืชอะไรบ้างที่เป็นใบเลี้ยงเดี่ยว เช่นไผ่ ต้นข้าว ต้นอ้อย กล้วย ต้นหอม มะพร้าว นะคะ จากที่เราเคยเห็นนี่จะเป็นลักษณะเห็นข้อไหมนี่ ระหว่างข้อเราเรียกว่าป้องนะคะ ระหว่างข้อเราเรียกว่าป้อง ต่อไป เราไปดูใบเลี้ยงคู่กันบ้าง ใบเลี้ยงคู่ลักษณะจะเป็น อย่างนี้นะคะอ่ะใบเลี้ยงคู่หรือไทคาเลซีเดนนะคะ เป็นพืชที่ มีใบเลี้ยงเดี่ยวออกจากเมล็ดเนี่ยสองใบเมื่อกี้ใบเลี้ยงเดี่ยวมีแค่หนึ่งใบนะคะใบเลี้ยงคู่มีสองใบเจริญเติบโตเต็มที่แล้วก็จะเห็นข้อป้องไม่ชัดเจนนะคะรากของใบเลี้ยงคู่เนี่ยจะเป็นรากแก้วแบบนี้ค่ะรากแก้วยาวกว่าชาวบ้านก็เลยเห็นไหมคะลูกอ่ารากแก้วนี่ยาวมากนะคะ ส่วน ที่งอกออกมาจากรากแก้วนะคะก็จะเป็นรากแขนงออกมานะคะ มันมีพืชใบเลี้ยงเดี่ยวจะมีรากแก้วทำให้ มีความลำต้นมีความมั่นคงนะคะและก็ยังมีอายุยืนนานกว่าพืชใบเลี้ยงเดี่ยวด้วยอันนี้ท่อลำเลียงนะคะ ท่อลำเลียงไซเลมไซเลมคือท่อลำเลียงน้ำโฟเอมท่อลำเลียงอาหาร ไซเลมจะอยู่ข้างในโฟเอมท่อลำเลียงอาหารจะอยู่ด้านนอกเห็นไหมอันนี้เขาย้อมสีให้นักเรียนเห็นตัดขวางให้นักเรียนเห็นชัดเจนนะคะ เส้นใบนะคะของพืชใบเลี้ยงคู่จะเป็นแบบร่างแห แบบนี้ร่างแหเนี่ยไม่เป็นเส้นตรงเวลาฉีกแล้วก็จะเป็นหยักๆๆๆนะคะเราไปดูพืชใบเลี้ยงคู่กันเลย อ่าพืชใบเลี้ยงคู่ก็จะมีกุหลาบพริกทุเรียนต้นถั่วมะม่วงชมพู่กะเพราขนุนนะคะมะลิชบามะขามนะคะบริเวณบ้านของนักเรียนนี่เองนักเรียนรู้จักกันอยู่แล้วนะคะ พวกนี้จะอายุยืนนานเห็นไหมส่วนใหญ่จะเป็นลำต้นใหญ่เช่นทุเรียนนักเรียนดูต้นของมัน นะคะ ลำต้นจะใหญ่พวกนี้มีอายุยืนยาวนะคะ อ่าแล้วนั่นเรามาดูข้อเปรียบเทียบกันนะคะระหว่างพืชใบเลี้ยงคู่กับพืชใบเลี้ยงเดี่ยวนะคะ จำนวนใบ จำนวนใบวรมานจันอกคะจำนวนใบ เอาจำนวนรากอะจำนวนใบจำนวนรากใบเลี้ยงคู่เป็นรากอะไรลูกวรมานวรมานจันอก รากอะไรคะใบเลี้ยงคู่
รากแก้ว
รากแก้ว
รากแก้วนะคะ นักเรียนต้องมีส่วนร่วมกับครูนิดนึงนะคะพยายามตอบครูเร็วๆเนาะ เรามีเวลาน้อยนะคะแล้วก็ลำต้นนะคะพืชใบเลี้ยงคู่ไม่เห็นข้อป้อง เอ่อเต็ม เต็มเนาะลำต้นถ้าลำต้นใหญ่ก็จะเป็นทรังทรังนะคะลำต้นใหญ่ลำต้นก็จะไม่เห็นข้อป้องถ้าเป็นพืชใบเลี้ยงเดี่ยวจะเห็นข้อป้องชัดเจนเช่นหญ้าเนาะใครเคย เล่นหญ้าอ้อยไผ่เห็นชัดเจนนะคะ ใบครูบอกไปแล้วใบเลี้ยงคู่ร่างแหเราเรียกว่าร่างแหที่เป็นหยักๆเมื่อกี้นะคะเส้นใบแบบหนานะก็จะมีต้นกล้วยเนาะที่เห็นชัดเจนนะคะนักเรียนคงเคยเล่นส่วนดอกส่วนใหญ่ดอกนะคะใบเลี้ยงคู่จะมีจำนวนมากกว่าพืชใบเลี้ยงเดี่ยวนะคะ ท่อลำเลียงครูให้ดูแล้วเนาะนี่โฟเอมนะคะโฟเอมจะอยู่ด้านนอกกับไซเลมแต่ถ้าเป็นพืชใบเลี้ยงเดี่ยวที่เราเห็นเมื่อกี้จะกระจัดกระจายเต็มต้นเลยนะคะ การเจริญเติบโตมีเนื้อเยื่อเจริญด้านข้าง นะคะกิ่งก้านใบอะไรพวกนี้นะคะมีลำต้นเจริญด้านข้างสองระยะแต่พืชใบเลี้ยงเดี่ยวไม่มีเป็นต้นเดียวๆตายคือตายเลยนะคะเป็นต้นเดียวเลย อ่ะครูมี homework นะคะให้นักเรียนนะคะ homework science subject นะคะ page nine ten นะคะเอ่อ สิบสาม สิบสี่และสิบห้า แล้วครูมี example นะคะนักเรียน นะคะ หน้าสิบสี่ ใครมีแล้วก็เปิดไปคนไม่มีก็ดูหน้าจอนะคะบางคนยังไม่ส่งบางคนหาไม่เจอนะคะ จากเพจนะ example นะคะ โปรตีนก็คือให้สำรวจและจัดกลุ่มพืชในบริเวณบ้านและโรงเรียนเราอยู่โรงเรียนเป็นส่วนใหญ่เอาโรงเรียนนะคะ ระบุปัญหาให้ปัญหานักเรียนมาว่าเราจัดกลุ่มพืชโดยใช้ลักษณะภายนอกของดอกเป็นเกณฑ์ได้อย่างไร สมมติฐานสมมติคือสิ่งที่คาดเดานักเรียนเอาปัญหามาคาดเดาเอามาเขียนค่ะนักเรียนก็เขียนเพิ่มไปว่า ฟังครูลูกอย่าเพิ่งเขียนค่ะฟังครูก่อนนะคะนักเรียน listen to teacher ก่อนนะลูกเงยหน้าขึ้นนะคะ look at teacher นะคะ เรานักเรียนสมมติฐานเนี่ยนักเรียนไม่ต้องไปคิดใจนะคะนักเรียน copy ลงมานะคะเราจัดกลุ่มพืชดอกโดยใช้ลักษณะภายนอกของดอกเป็นเกณฑ์ แค่นั้นตัดอย่างไรออกนะเวลา วิทยาศาสตร์การทดลองมันไม่ได้ไปไกลอยู่ในแผ่นแผ่นกระดาษแผ่นเดียวนะคะอ่ะครู example ดอกชบาให้ให้นักเรียนยกตัวอย่างนะคะ พืชดอกใบเลี้ยงเดี่ยวเลี้ยงคู่มาสิบนะคะ มาสิบชนิดครูเอาใบเลี้ยงอ่าดอกชบาส่วนใหญ่ทุกบ้านนะคะไม่ว่าจะที่โรงเรียนที่สถานที่ทำงานที่ไหนก็ตามนะคะจะมีดอกชบานะคะดอกชบานักเรียนเห็นรากไหมลักษณะภายนอกที่จัดในกลุ่มพืชดอกมีรากไหมมีลำต้นนะคะติ๊กถูกมีอ่ะ เส้นเอ่อเส้นใบไหมคะแบบรากแหแบบขนานมีไหมลูกมีติ๊กถูกนะอันนี้ครูขีดแบบมันไม่สวยนักเรียนก็ติ๊กถูกสวยๆนะลูกแล้วชบานี้จัดเป็นพืชดอกแบบใบเลี้ยงเดี่ยวหรือใบเลี้ยงคู่ เลี้ยงเดี่ยวหรือเลี้ยงคู่ลูก อ่าภูมิ เลี้ยงเดี่ยวหรือเลี้ยงคู่ครับ
เลี้ยง เดี่ยวเลี้ยงคู่เหรอ
ดอกชบาเลี้ยงเดี่ยวเลี้ยงคู่ครับช่วยเพื่อนได้นะลูกใครตอบได้ได้คะแนนไปเลยนะจ๊ะภูมิเร็ว
หนู
ชบา ดอกชบาเป็น
ดอกชอบปะ
ใบเลี้ยงเดี่ยวหรือเลี้ยงคู่คะ อ่า น้อง น้องเพลง เพลงลูก พืชใบเลี้ยงเดี่ยวหรือเลี้ยงคู่คะ
ใบเลี้ยงคู่ค่ะ
เอาไปห้าคะแนนจ้า น้องเพลงจะคิดเองหรือดูตรงนี้ไงหน้าจอก็มีลูก อ่า โอเคนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ อ่า หลังจากจบคลิปนี้นักเรียนไปทำ homework นะคะ ทบทวนเนาะ แล้วก็ส่ง teacher นะคะ โอเคค่ะ Thank you for join hand ค่ะ student.